ครับกับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับสำหรับเช้าวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเราอยู่ที่วัดมาตานุสรณ์พิธีทำบุญตักบาตรเจ้านะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมีพิธีทอดกฐินณวัดมาตานุสรณ์นะครับบ้านแม่เกิดหลวงหมู่ที่หนึ่งตำบลแม่กะสาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากกับพิธีทำบุญตักบาตรยามเจ้าๆนะครับอยู่กับผมพี่ Nan Neng นะครับก็ได้นำพิธีและก็บรรยากาศมาให้รับชมกันสำหรับยามเจ้าวันนี้นะครับผมก็จะมีพิธีทอดผ้ากฐินทานนะครับก็จะได้นำพิธีมาฝากเจ้าพี่นายน้องผู้หัวตัวคนให้ได้รับชมกันนะครับนำบุญมาฝากกันสำหรับวันนี้นะครับผม
สกาเรอนุปัตตาปนาคาลภุเตปฏิกานันตุสัมมาสัมพุทโธภะคะวา โพธัมโม ธัมมัง ปันธมยังปรสะภะคะวะโตอุปปะกนมะกะลังกะโลมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วิสุงรักขณทายาอิสระเนนะสหปัญจศีลานิยจามา ตาติยัมปิมะยังปันเตวิสุวิสุรักขณทายา อิสระเนนะสหปัญจศีลานิยจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
คัจฉามิ
ธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
นังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
ทุติยัมปิ
มิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตังสมาธิยามิ
อาทินนาทนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเว
ปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิ
สมาธิยามิ
สุราเมรยามัชฌะปมาทฐานา เวลามะเนสิกขาปะทังสมาธิยาเมขาปทาเนสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะเนภุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
ตัสสะภะคะวะ
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะ
ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมา
สัมพุทโธวิชชา
จลนะสัมปันโนสุขโตโลกาวิโตอนุตตโรปุริสธัมมา
สารถิสัทธาเทวามานุ
สังฆังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันเทธิโกอากา
โกเอหิปัสสิโก
โอปันนายิโกปัจจตังเตทิตังโกวิญญาหิติ
สุปฏิปันโนภะคะ
วะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะ
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยาป
ฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สาวกสังโฆอาหุ
นายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญญาลิกาลนิโย
นุตตะระ
ปุญญาเขตังโลกาสาติปาหุสานาสัมมาเทเน
ทัสสะ
วะกัมมะ
กัมมะทันตายังขกันติสุทันตาวิ
ทินาทิตาวามโมนินโตทันเต
ปันติหันตาสุทา
รุนันตานวาติโยทันนาวัตตังโกเรมาลาวัตตังเอเทพิสังอัตตามโนทิตวา
มุนินโทตันติทัสสะ
ภาวะตุเตชยามังคลา
กันตวะเนกันเต
พุทธลาทิวากาภิเนยาทิจยาโลกาวัฒนาชัน
มุนินโทตัน
เตชะสาวาตุเตชยามังคลา
สัจจังวิหายามันติสัจจากวะ
โมนิโตทันเตชะสาวาตุเตชยามังคลา
นันโทปันนันทาพุชฌงา
วิปุตตมาหิติโนเทระเทระมุชะตินาธรรมาปฏิโยติทิปกาวิตานายานาคเทระวิธินา
เอตาปิพุทธ
สยามังคลาอันตานัตโยวัปปะวาเนโกปังสุขานาทิกามายานาโรสปัญโย มหาตาโลเกโกระโต
อิตายะ
สัพพะปานินาภุริปราปานามิ
สัมปะปะโต
สัมโพเตมุตตมัง
เต
วิตาสุขันโนสมโมโตจาโสเยถาพระมา
ริโสปันนากินากายะกัมมังวาจาก
กัมมามานาทินากาทินามโนกัมมังวานิทิเทวราทินา
นากินานิกัตวานา
ลัปปะตัตเตวราทิเตววาตุสาภมังกาลังลาคันโตสัพพะเทวตา
พุทเท
ภวาตุสาภมังกาลังลาคันโตสัพพะเทวตา
สังฆานุภา
เวนะสัพพะโสทิ ภวันตุเต
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันดามิสัพพะวัตถุทานังสัพพังตุสังฆังมาตาเมบันเต สาธุสาธุโอกาสกาแด่สัพพะยิ่งยิ่งของตานสหบริวารหลายหลากของทั้งบุปผานานาอันสัตตาอุกาทั้งหลายหามาโดยชอบประกอบด้วยเจตนา นำเมียได้แต่งงานคือคำสั่งของการก็ได้แบ่งปันยุดยอมก็ได้กินก่อนตันลุงก็ได้ปันทุนเป็นส่วน หล่อนได้ด่วนยิงเอาย้ำเมียมัวเมาและหอก็ตันได้ขอปักตีทำหลายหลากปะโลมีโลโหคิ้วปวดหัวว่าเป็นโทษเป็นกรรมหล่อนได้กระทำนอนยิงนั่งทั้งกายเมียใครน้ำลายพกใส่ตั้งเป็นผมน้อยใหญ่ตกหล่นใส่ของตานยามเมียลูกหลานมาใกล้ได้ขับไล่อย่างนี้กลัวเป็นว่าจีคำปากล้างเตี้ยล้างจานด้วยดาก็ขอสะอาดสดใสหลงลืมไปพังบ้ากว่ามาลาจา กลัวดอกดอกไม้และลำเทียนและน้ำทุกันโท ตะกาใส่จิตด้อยคุณค่าน้อยก่อสุมา ด้วยเพียงพิเศษนาจะผมปลายคือกลายเป็นอโหสิกรรมอย่างเป็นนิวรณ์ทำไปไปนาแก่สตาผู้กาทั้งหลายและดีดีกายะกวะเลวจีกวะเลมโนกวะเลสันติจาอะสันติจาอาติตาโทสังอนาคตาโทสังปัจจุปนาโทสังสัพพังโทสังขมังตุโน ปะลัตังสัเทนังสัพพันธุงนลิทังปริตานุภาโวสตาลคาตุติ ปริตวานเมตังสเมตาภะคันตา อาวิปิตาติตาปาลิตังพนันตุ สัพเพอลาเมจลุเพสิริสิกาลตะเต กันตาลิเทวิมาเน อิเวลเทตะเมตลุวนาคาหาเนเกหาวะทุมิเอเต ภุมมะขาทโยจตุโลกาปาลราชา ยามราชาอิโตเวตวนะราชา อริยเมตโยโพธิสัตตาวะกาทโย อาริสาวกาจะพุทธุสนากัญญาณสัมมาทิฏฐิเยวะพุทเทปตนาธัมเมปตนา สังเกปตนาพุทเทสกาลวาธัมเมสกาลวาสังเกสกาลวา อินโตฐานะโตยาวะปาลัมปลาอิมัสสมิงตุจักวาเลสุเทวะตายังมุนิวัลวจนังสาทโวโนสุนันตุ ธัมมะสวนกาโลอายัมปตันตาธัมมะสวนกาโลอายัมปตันตา ธัมมะสวนกาโล อายัมปตันตา สาธุสิริวิสุทธิเอเศรษฐีวิเจตนาออกพรรษามาฮอดเศรษฐีใกล้บอกทอดกฐินสุคนได้ยินลูกสาวเอิ้นบอกกล่าวกันไป ตั้งเมียงในบ้านนอกเศรษฐีขอบอกเศรษฐีวันไหนที่อีจักตันขอบอกการก้างของไทยเพียรจักใจห้องโดยเศรษฐีแจ้งตรวจว่าลูกตาได้ยินก็มีใจไขว่ ก็มีผ้าใหม่ใส่ไปตามย่องทุกผ่านต่างนามีผ้านุ่งอยู่พื้นเดียวกลางวันนุ่งเดียวหักยาง กลางคืนผ้ากายาแล้วเอาวัตถาผืนเก่าไปเอื้นกล่าวทำกายคนตั้งหลายหันใส่เนียงทุกกตะบ่เกียงเต้าโศกเกิดมาไปห้องเพียรทอดกฐิน จึงได้เดินป่าละไปหาท่านเศรษฐีสิริธรรมเป็นเก้าเป็นเจ้าศรัทธาท่านเศรษฐีบอกว่าตั้งใจกำลังศรัทธามือได้ขาดเสียสูญนับว่าเป็นบุญอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าในโลกา ขออาราธนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แก้วสามองค์แผ่นลาหอยนาเป็นปฏิกาหาลอเอายังวัตถุไตยตานสหาบริวารไหลยังอันเนื่องด้วยกฐีนัง บัดนี้ศรัทธาผู้กาทั้งหลายหมายมีพ่อพระเดิม คุณพ่อพระเดิมคุณแม่ป้องตาคุณแม่สายกล้อง เป็นเป้าเป็นเจ้าศรัทธา และพี่น้องเอาอาทุกผู้ทุกคน ตั้ง ผู้ผู้ผู้คน บุญราศีอันนี้มีนักมีหลายขอแผ่ไปไปถึงบิดามารดาปู่ย่าตายายพระคุณพระไตร ท่านพ่อครูศิริรัตนาภรณ์หลวงพ่อครูบากังใจกังจันโล และลูกหลานต่างเก่าที่ได้ล้มหายตายจากและพ่อเกิดแม่เกิดผู้แทนย่าแทนพ่อปู่รักษาวัดวาศาสนาพระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าดินเจ้าคำและก็นายเวรสัพพะสัตว์เพสัตตาสัตว์นานามนหมู่สัตว์อาศัยอยู่ในน้ำเหนือดินสัตว์ตัวสองดินสี่ดินสัตว์ตัวหากินบ่ได้เป็นว่าผู้ค้าได้ลงใจ เยี่ยมยีสีกากับจิตใจขอนาบุญอันนี้ไปรอดอย่างได้กอดเป็นคำกล่าวอภิวาทเป็นตานว่าอิมังสัพพะนิวาลังกะถีนาจีวาลาทุสังภิกขุสังกัสสะโอโนชัยยามาสาธุโลพันเต ภิกขุสังโฆอิมังสัพพะนิวาลังกตินาจีวาลาทุสังปฏิกันหตุปฏิกเหตวาจาอิมินาทุเสนะกะถีนังอัฏฐลตุอัมหากังทิคารตังหิตายะสุขายะยาวะนิพพานายะปัจจโยโหตุโน โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังรูปาพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนังอุทะกังวะลังพุทธัสสะอุเทมะทุติยัมปิอิมังรูปาพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนังอุทะกังวะลังพุทธัสสะอุเทมะตติยัมปิอิมังรูปาพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนังอุทะกังวะลังพุทธัสสะอุเทมะ สะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิภา ภากาถีนาจีวะละทุสังนิภิกขุสังฆสาโอโนชยามะสาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิภากาถีนาจีวะละทุสังนิ สัพปะริวาลานิปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆารตังหิตายะสุขายะ ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญและสามเณรผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหารผ้ากฐินจีวรทุสังพร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติทั้งหลายหมายมีบิดามารดาเป็นต้นที่จากโลกนี้ไป ขอบรรดาญาติทั้งหลายหมายมีหลวงพ่อเจ้าครูบาขันใจเป็นต้น พ่อปู่รักษาวัดวาศาสนาแห่งนี้เป็นต้นสรรพสัตว์จงได้รับส่วนบุญของทานนี้ตามความประสงค์ของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุปฏิกาไหลลักขณะปะแปวปะแก้วเจ้าตั้งตาปะกามปัจนี้หมายมีธรรมนาสักกาและมุลสักกาปุกาทั้งหลาย ก็ได้มารับศีลและก็ถวายทานก็สำเร็จหมดเวียนแล้วพุทธะกาแก้วขึ้นสู่เกหาที่ตกไอ้ลามายังทุปะมุปาลากาดอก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 ไม้และลำเตียนมาจำเนียนเวียนวางทั้งไว้ยักขันขวัญเป็นตามโคถานส่วนพระธรรมที่ภาคขึ้นต้นหนดีผู้ข้าทั้งหลายนี้เล่าจะขอสุมาพระพุทธพระธรรมอันหอมเหินอันได้แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ส่วนโกติยาโกธาที่ภาคต้นตามก็มีราชงามบ่เศร้าตะกาทั้งหนุ่มเราผู้ยิ่งใจเรียกจะขอสุมาพระสังฆพระมุนีเจ้าตนสวัสดิ์กับทั้งพระบาทและสาลีนธาตุเจดีย์ทั้งไม้สลีมหาโพธิ์และพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ผู้ข้านี้เล่าขอสุมาขออย่าได้เป็นโทสะโทษใหญ่ไฟฟ้องปล่อยมาคาทางนิวรณ์วางตดตองกับกายเป็นห้องอโหสิกรรมอย่าให้เป็นนิวรณ์ทับไฟไปนาแก่สถาผู้ข้าทั้งหลายตู้ผู้ตู้คนตู้ใหญ่น้อยยิ่งใจถึงจะมีเที่ยงแท้ดีดีกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสันติจาอาสันติจาอาปิกาโตสังอนาคตาโตสังปัจจุปนะโตสังอภังโตสังกัมมังกุโน
เอาเอาบอลเดอร์วันนี้ก็ภาวนาแล้วกัน ภาวนากับอย่างมาภาวนาได้ เพราะว่าเวลามันขวาแล้วนะตะกี้ยึดหลายอย่างก็คือสื่อสารข้อละ สุตินาวัตเมตานังอเปจาอาสนะโลกิยะโลกุตระนิพพานะปัจจโยโหตุโนนิจจาปฏิไมวิมุลสทาอุปาสิกา อุบาสิกาไมวิคณะสทาตปุตุคน แต่พร้อมจากการตกแต่งแผ่นน้องน้ำมันน้ำตุปะอุปาระเจนุตะพุทธของมาเลเตโอตนะอิกหาวัตถุเอการกิลานาปัจจัยลุโสของวากุศลนี้ไม่เป็นปัจจัยไปไปได้และขอมีกุศลนี้เป็นจูเป็นจอดเป็นรอดเป็นญาติพี่น้องพิตุพิตาครูบาอาจารย์ ที่ร่วมงานกันไปได้และ พ่อและแม่ญาติพี่น้องลูกป้าน้าอาทั้งหลายได้ให้ได้กินได้ลงที่ร่วมงานกันก็ได้ขอเจ้าขอท่านทั้งหลายได้กินได้บริโภคเป็นผลที่ยากเป็นภาริทุกข์สันนั้นตั้งแต่ดีพระเจ้าตอนนั้นเดี๋ยวของแม่ดาว หมด ก็หันการบริษัทและเทวเทวดารักษาในวัดศาสนาฐานะที่นี้แผ่ไปต้องมามีลูกพระเทวดาอาสารณะเทวดาเทพีอิพรหมยมราชผู้ทางน้ำพระไมให้ส่วนเจ้าเก่าในเวนะสัตตาสุติภวันตุเตภวัน
สัพพมังคลัง
ลักขันโตสัพพะเทวตาสัพพะ
มานุภา
เวนะวะตุสัพพะมังคลังลักขันโตสัพพะเทวตา
สัพสังฆา
นุภาเวนะ
สัทธา
โสติภวันตุเต ถึงบิดามารดาและอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวานขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นะธานิ มะยังภันเต กัจจามะปะหุติกามะยัง วะหินา
ยสถานิตุเหกาลังมัจจทา เอา
ครับสำหรับพิธีทำบุญตักบาตรเจ้านะครับสำหรับเจ้าวันนี้นะครับในงานพิธีงานกฐินสามัคคีนะครับก็จะเริ่มเวลาเก้าโมงเก้านาทีเป็นต้นไปนะครับต่อจากนี้ไปนะครับหลังจากคลิปนี้เราจะได้รับชมพิธีทอดกฐินสามัคคีณวัดมาตานุสรณ์วัดหลวงปู่ครูบาเจ้ากันใจกันจโน เทพเจ้านักบุญแห่งลุ่มแม่น้ำเมยนะครับเอาไปปากันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องล่ำลาทุกคนไปก่อนไปกันในคลิปหน้าครับขอให้ผู้คนที่เข้ามาพอคลิปนี้จงอายุมั่นขวัญยืนที่มากกล้าขึ้นโชคดีมีเงินใช้ถูกเลขถูกหวยเจริญในหน้าที่การงานเจริญในชีวิตประสบความสำเร็จในชีวิตและการหน้าที่การงานจงมีอายุวันนะสุขาภละและภาษาการอันจุ่มเนื้อและเย็นใจใครที่มีสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปใครที่มีทุกข์ขอให้ทุกข์นั้นจงมาลายหายไปหมดสิ้นเหลือแต่สุขจงเจริญทางโลกและทางธรรมกู้หัวตัวคนนะครับกับผมพี่ Nan Neng ต้องลาทุกคนไปก่อนไปกันได้ในคลิปหน้าครับผมกลับสวัสดีครับ